พี่จาบอกกับมันมีที่เห็นว่ามีการบาดเจ็บอะไรยังไงตอนคิวบู
จ้ะ ก็มีช่วงที่เราต้องกระโดดเตะเป็นท่าที่ยากนะครับเป็นท่าที่ยากแล้วเราต้องเล่นต้องต่อเนื่อง เป็น combo ที่เราเซตไว้ก็คือต้องเตะกระโดดเตะสูงคนยืนบนหลังแล้วก็ต้องเตะโดยไม่ใช้ สลิง
อืม
ก็ซ้อมไปประมาณ20ครั้ง พอเล่นเนี่ยด้วยอากาศมันหนาวด้วยอากาศมันหนาวก็เลยแบบว่ากล้ามเนื้อมันฉีก เราก็เลยบอกว่ากระโดดเตะเนี่ยปึ๊ดเสียงดังปึ๊ดแบบโอ้โหแบบ ก็ฝืนเล่นครับพันแล้วก็เอา ปฐมพยาบาลนิดหน่อยแล้วก็เล่นเล่นต่อ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องถึงต้องเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ต้องปรับตัวอะไร
ไม่ต้องครับก็เล่นต่อ
จริงๆด้วยวัยได้ไหมคะพี่จา
อืม
หรือเปล่าหรือยังไง
อะไรมาไวมาเบยอีกแล้ว
จริงๆแบบบางคนแฟนๆก็เป็นห่วงว่าการแบบคิวบูในวัยแบบเลขได้เลขห้าอย่างเงี้ยค่ะมันมีผลอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ ใช่ครับ เรา ถามว่าด้วยวัยเนี่ยถ้าเราจะไปกระโดดแบบเหมือนองค์บากสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เอาที่เราสามารถทำได้แล้วก็ผู้กำกับซื้อโปรดิวเซอร์ซื้อโอเคครับแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเราแต่นี่คือท่ายากผมบอกว่ามันท่ายากแต่ว่าเป็นท่าที่เราคุ้นแต่ทีนี้มันอากาศด้วยสภาพอากาศด้วยทุกสิ่งทุกอย่างก็ประมาณ10 take อะครับ10กว่า take 10กว่า take ก็ผ่านไปด้วยดีก็ครับ
ตอนที่บาดเจ็บนี่ใจแป้วเลยนะ
ก็
กลัวถ่ายทำต่อไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ฝืนฮะก็ฝืนเล่นครับก็ฝืนเล่นก็โอเคครับเขาก็ผ่านไปได้ครับ
แต่จริงๆคือก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอยู่เหมือนกันแต่ว่าอุบัติเหตุในเรื่องบูมันก็เป็น
ก็ ทุกที่ฮะทุกที่ครับMonster Hunter ก็มีบาดเจ็บนะฮะมัน Monster เพราะว่าทั้งดาบทั้งนู่นทั้งนี่อุปกรณ์เยอะมากเลยซึ่งเราก็เล่นเพราะเราอยู่กับสิ่งนี้ฮะอยู่กับ การทำแอคชั่นอะไรพวกนี้เนี่ย แต่ทีนี้คือผมต้องบอกว่า เรารักในสิ่งที่เราทำอ่ะ
อืม
มันก็เลยเป็นพลังที่เราขับเคลื่อนนะ แฟนหนังรอดูอยู่อ่ะ
ค่ะ
เราก็เต็มที่กับมัน
อะไรคือการ save คะ
พี่จากลัวว่ามันจะสะสมและส่งผลกระทบต่อสุขภาพระยะยาวไหมคะ
อันนี้เราก็ระวังเราก็ดูแล รักษาร่างกายนะฮะที่สำคัญคือกลับมาก็ต้องดูแลร่างกายให้ดีใช่ครับ
กล้ามเนื้อหลังจากที่มันรู้หนัก
กล้ามเนื้อ กลับมาผมว่าสไตล์ไทยดีสุดในการกล้ามเนื้อครับ
นวด
เข้ามาไปประคบนะฮะไปประคบแล้วก็ใช้ยาสมุนไพรนะครับซึ่งเราก็ทำมาตั้งแต่สมัยที่เราเล่นองค์บากมาแล้วครับก็ใช้สูตรนี้ก็ทำมาเรื่อยๆเป็นที่วิธีสมุนไพรนะครับอบ
เออ ค่ะ
น้ำแล้วก็พักฟื้นร่างกายพวกนี้แล้วก็ดูร่างกายว่าเราสามารถขนาดไหนแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อบำบัดร่างกายให้เพื่อให้มันเข้าที่ครับเพราะสิ่งนี้มันก็ต้องเรื่องของอาหารการกินด้วยใช่ไหมฮะเรื่องของการใช้สมุนไพรประคบอะไรพวกนี้เราก็กลับมา
การฝึก
ถ่ายหนังหนึ่งเรื่องเองต้องพักร่างกายเยอะขนาดไหน
ผมปกติเนี่ยก็อย่างถ่ายExpendable ภาค 4เนี่ยผมถ่าย2 เดือนครึ่งใช่ไหมครับกลับมาก็โอเคอย่างน้อยผมก็ได้พัก2 เดือนได้กล้ามเนื้อมันได้แบบว่าฟื้นตัวครับ
กลับมาทุกครั้งต้องไปให้หม เช็คทุกรอบไหมคะว่า
ก็ต้องให้หมอเช็คทุกรอบครับบางที ไอ้กระดูกแตกมั่งนู่นนี่นั่นทุกเรื่องฮะอันนี้ก็เย็บ21เข็มหนังจีน21เข็ม แต่เราไม่เปิดเราก็ไปโรงพยาบาล
แต่มันคือไม่ใช่แบบทำให้เราไม่อยากเล่นบูใช่ไหมคะมีไหมคะรู้สึกว่าเออไม่อยากเล่นบูกลัวแบบอุบัติเหตุมันค่อนข้างรุนแรง
คือเรามันก็คอหนังแอคชั่นนะมันก็แบบว่ามันก็ใช่มันอยู่ในสายเลือดมันเมื่อนึกถึงเวลาที่เราแบบว่าแอคชั่นเนี่ยมันจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันจะโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้นนะฮะสิ่งนั้น
มีครั้งไหนที่เจ็บหนักที่สุด
จริงๆคิดไว้
เจ็บหนักที่สุด ก็มีต้มยำกุ้งฮะก็มีต้มยำกุ้งหน่อยต้มยำกุ้งที่ เส้นเอ็นฮะวันนี้ครับ
ที่บอกว่าเย็บ 21 แผลนี่คือจากเรื่องไหนคะ
แล้วก็ อันนี้ก็ 21แผงก็หนักเหมือนกันนะ
อันนั้นจากเรื่องอะไรคะ
อันนี้จากเรื่องอะไรคะ
อันนั้นจากเรื่อง Paradox เรื่องParadox SPL ที่เป็นภาคของหนังฮ่องกง หนังฮ่องกง ซึ่งหงจินเป่าเนี่ยเป็นผู้กำกับคิบูเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีฉากหนึ่งที่ผมจะต้องวิ่ง ไล่จับผู้ร้าย แล้วมันจะมีคานใช่ไหมคานแล้วก็มีกล้องตั้งอยู่แล้วเขาบอกว่าโทนี่กระโดดได้เท่าไหร่ผมเดี๋ยวผมกระโดดให้ดู
ลอง
ซ้อมไป 2-3 ครั้งโอเค ทีนี้เอาจริงระยะได้เอาจริงเอาจริงคือไฟมันมานะครับอยากโดดให้สูงที่สุดแรงเยอะกว่านี้ action action 5 4 3 2 1 action กระโดดขึ้นปึ้ง เลยกล้องไปครับปึ้งเราชนเฮ้ย เลือดเฮ้ยตกเลือดแบบว่าโอ้โหอาบเลยเลือดอาบ แล้วกับไปโรงพยาบาล <laughs> ไปโรงพยาบาลเย็บ21เข็ม21เข็ม
แต่คือทุกเรื่อง
แต่เราก็เอาผ้าพันนี้กลับมาถ่ายฉากไหนต่อได้มั่งครับ <laughs> ถ่ายฉากไหนต่อบ้าง
ถ่ายแล้วต้องมีของฝาก
จะต้องมีครับก็บางทีก็ ไป Monster Hunter ก็ใส่เฝือก <laughs> ใส่เฝือกเพราะมันต้องวิ่งในทะเลทรายแล้ววิ่งเนี่ยชุดมันหนักด้วยจมเลยทีนี้แต่พอเราไปออกแอคชั่นด้วยนี่นั่นข้อเท้าพลิกปึ้มโดดเตะ หมุนตัวนะฮะทีนี้ก็ stunt หรือตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยฮะเราต้อง acting เราต้องมองจินตนาการสัตว์ประหลาดเลย สัตว์ประหลาดพุ่งปุ๊บเราก็ต้องหลบ ในช่วงที่เล่นต่อสู้กับมิล่านั่นแหละครับที่แบบข้อเท้าอุบัติเหตุครับก็เลยได้มีได้ไปโรงพยาบาลอันนั้นได้ไปโรงพยาบาล
พี่จาเคยคิดจะเกษียณ การเล่นฉาก
การบู
อายุเท่าไหร่
บู
ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหม
ไปเล่นบทเบาๆบ้าง
ดูเหมือนผู้อาวุโสเลยนะเกษียณเนี่ยไอ้ยังไง
เราจะเล่นภายในอายุเท่านี้เท่าไหร่แล้ว
ครับ ครับก็อันนี้ก็ผม ในส่วนตัวของผมก็คือเราไปถึงเป้าหมายเราไปถึง ความฝันของเรานี่คือฮอลลีวูดนั่นคือผมมองเป็นกำไรชีวิตแล้วครับ มองเป็นกำไรชีวิต นั่นคือแบบว่าเราสร้างสรรค์อัตลักษณ์ของเราเนี่ยไปโชว์ต่างประเทศจนต่างประเทศเห็นแล้วเนี่ย มิฉะนั้นล่ะ ผมว่ามันเป็นกำไร ที่เหลือเนี่ยอะไรที่เรา คิด create สร้างสรรค์เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำต่อไป อะไรแรงเรายังมีอยู่ครับจินตนาการเรามีความฝันเรามีก็ทำต่อไป
อาจจะได้
ไม่กลัวจะเล่นจนกว่าไม่ไหวเหรอคะจะเล่นจนกว่าตัวเราเองไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ โอ้โห <laughs> ก็เอามา ใช่ไหม เอาซะบ้างหนังไทยยังไม่มีเลยอ่ะใช่ไหม
อันนี้เราเล่นมากี่เรื่องแล้ว
ไม่มีคำว่ากลัวตายในพจนานุกรมของเรา
พจนานุกรมเหรอครับ คือมันศรัทธามันก็เลย ลืมความกลัวไปเลยฮะสิ่งที่เราได้ทำแล้วก็บรรลุเป้าหมายของเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่ นะฮะศรัทธาตรงนี้เนี่ยที่เราได้ถ่ายทอดออกไปมวยไทย ของไทยวัฒนธรรมไทยที่เราได้เผยแพร่เนี่ยบางทีบางอย่างเนี่ย มันมีความภาคภูมิใจมีพลังตรงนี้นะฮะเป้าหมายชัดเจนสำคัญนะฮะ ตรงนี้มันเป็นหลักให้เราอ่ะได้ เดินหน้าต่อไปแล้วก็โดยเฉพาะมีแฟนๆนะฮะที่รอชมผลงานดูอยู่นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าไม่ใช่แค่ผมนะครับยังมีน้องๆยังมี generation ใหม่ทีมงานสตันท์แมนใหม่ที่ เขาไม่มีเวทีไม่มีโอกาสเนี่ยมันสามารถที่ต่อยอดได้นี่แหละเป็นกำลังที่จะทำให้เราเนี่ยผลิตหนังออกไปหนังแอคชั่นออกไปคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นผมเนี่ยใช่ไหมฮะไม่จำเป็นต้องเป็นผมเนี่ย
หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมคะ
ต้องรอดูครับ
ของฮอลลีวูด
แต่มีใช่ไหมคะ
ต้องรอดูครับ ต้องรอดูครับก็มีครับตอนนี้คือเราก็
พี่จาเล่นมาทั้งหมดกี่เรื่อง
ดู story นะฮะหนังจีนแล้วก็หนังฮอลลีวูดนะฮะแล้วก็หนังไทยครับผม
แต่มีมาพูดคุยทาบทามไว้เยอะไหมคะพี่จ๋า
มีมาเยอะครับมีมาเยอะครับ
แต่ก็ปฏิเสธไปเยอะ
ไม่ใช่ปฏิเสธคือ timing มันไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ทางผู้จัดการ agent เนี่ยเขาก็ดูบทนะฮะทั้งดูบทคือเราไม่ได้มีส่วนตัดสินใจคนเดียวเราก็ต้องดูว่าไอ้นี้เหมาะกับเราไหม character มันชัดไหมสำหรับเรา
อยากลองเปลี่ยน character บ้างไหมคะพี่จาไป
เสียดายไหมคะ
ครับเป็นอะไรนะครับฮะ
แบบเป็นหนุ่มอบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
หนุ่มอบอุ่น
นุ่มอบอุ่น
character แบบ comedy บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่บู๊แล้วอะไรอย่างเงี้ย
สนใจนะครับผม
อ่า
ยังไม่มีใครเขียนบทให้เลยครับ <laughs> เขาเห็นแต่ผมเจอหน้ากันจะซัดอย่างเดียวเลย
อ่า
มันน่าจะมีมั้งนะ
อ่า แต่ว่าบอกว่าไปเล่นทีไรก็เอาของฝากไปฝากเขาด้วยของไทยอะ
เอาของอะไรครับ
ของพระเครื่องเหรอคะล่าสุด
ของไทยไปฝากนักแสดง
โอเค
พระเครื่องใช่ไหมคะ
อ๋อบาเครื่องโอ้โหครับก็มีคือมันเป็นอัตลักษณ์ของเราตั้งแต่เด็กแล้วก็คือพ่อแม่ก็จะสอนก็คือก็มีพระเครื่องนะไปก็ติดตัวไปออกไปเป็นย่ามครับ
อ่า
<laughs> ไปเป็นลังครับไปที่ฮ่องกงอย่างนี้ไปถ่ายหนังจีนเนี่ยเพราะว่าวัฒนธรรมใกล้กันเราก็เอาพระเครื่องเนี่ยไปแจก
อ่า อืม
อย่างดาราฮอลลีวูดก็เป็น วินดีเซลใช่ไหมฮะ
พี่พีดีเซลได้พระเครื่องไปแล้ว
เจสันสเตแธมใช่ไหมครับก็ได้พระไปแล้วดอนนี่เยน
อ่า อ่า
ก็ได้พระขุนแผนไปแล้ว
อ่า
โอ้ตอนนี้ราคาขึ้นครับตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่นะครับ
เอาของดีไปฝากเลย
มันก็เผื่อ ใช่ครับของดีไปฝาก
เขารู้
อืม
ใช่ครับ
ไหมคะว่าของดีนี่ราคาเท่าไหร่
ไม่คือมันผมบอกว่ามันเป็นอัตลักษณ์เราเราก็บอกว่าเราเกิดมาจากนี้คนไทยวัฒนธรรมไทยเราเขามีพระคริสต์ใช่ไหมเขามีไม้กางเขนแต่เรามีพระเครื่องสิ่งนี้แหละเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้สำเร็จได้มีสติได้มีสมาธิตรงนี้
แล้วให้อะไรแจ็คสันหวัง
ให้ โอ้โหเป็นล่าสุดครับเป็นพระพรหมครับเป็นพระพรหม
ให้น้อง
ให้น้องไปครับตอนแรกเราก็ อยากให้อะไรที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์เราก็ต้องบอกเขาด้วยว่าอันนี้คือมาจากไหนเราก็เลยบอกว่านี่คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ก็คือพรหมของลูกแล้วก็วิชาไล่ลำแม่ไม้มวยไทยท่าปฐมเทพนมพรหมศรีหน้าก็มาจากสิ่งนี้ไม่ฉะนั้นเราสร้างพระพรหมเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเราเป็นเครื่องระลึกถึง
ถอดจากคอให้น้องไปเลยวันนั้น
ก็คือมีครับ มีเตรียมไว้แล้วครับ
เตรียมไว้
ครับเตรียมไว้แล้วครับเตรียมไว้แล้วคือสิ่งนี้อยากให้เขาบอกถ้าเขารับไปเขาก็บอกว่าเขามีเครื่องรางของแม่อยู่นั่นคือเป็นน้ำเต้าเนาะเป็นน้ำเต้าแล้วได้พระเครื่องออกไปเนี่ยก็เป็นพระพรหมพระพรหมเราก็รู้จักอยู่แล้วนะฮะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเราไปต่างประเทศเราก็ไปไหว้พระพรหมที่จีนที่ฮ่องกงเพราะฉะนั้นเรากลับมานี่เนี่ยเขาก็รู้เขารู้ว่านี่คือพระพรหมเราก็บอกว่าพระพรหมคือท่าไล่ลำมวยไทยนะคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานั่นเอง
วันนั้นก็เลยสอนท่าน้องไป
ก็เลยสอนท่าน้องเป็นท่า
ก่อนจะจบท้ายด้วย
ใช่ จบท้ายด้วยท่าช้างใช่ไหมทงบอกว่าเป็นเคล็ดวิชานะฮะที่จริงนะแหวกไม่อะไรนะครับแหวกออกเนี่ยแหวกออกไปเพราะว่ามันเป็นท่ารำนะแล้วก็ ปึ๊บ เขาก็เลยแบบตอนแรกแบบว่าเฮ้ย
มุ่งนิ่งเลย
เอาแบบ คือตั้งใจแหละจริงจังอ่ะจริงจังโอ้โหโทนี่สอนขนาดนี้ปึ้ง ปึ๊บจีบแล้วปุ๊บขึ้นปั๊บ
ป๊าบ
ตามหัวเลย
หวานเลย
moment เจอกัน
ใช่มันเป็น moment ใช่ครับ น้องเขาน่ารักซึ่งเขาสร้างชื่อเสียงนะครับแล้วก็เขา มาเมืองไทยแล้วมีแฟนคลับ ที่สนับสนุนที่ต้อนรับเขาเป็นอย่างดีและอีกคือ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ต้องขอบคุณเขานะ
อืม
ที่มาสร้างความสุขให้กับคนไทยนะ
ค่ะ อันนี้
ให้คนไทยมีรอยยิ้ม
ครั้งแรกไหมคะที่เจอกันพี่จ๋า
ครั้งแรกครับคือก่อนหน้านั้นเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เจอคาดเคลื่อนกันด้วยเรื่องของเวลาใช่ครับ
ค่ะ อืมเออครั้งแรกก็คือจัดท่ายากกันเลย
ใช่ครับก็ได้ไปเจอคุณวินิตครับวินิตก็เลยพาโอเคเจอน้องหน่อยได้มีการคุยกัน
เออ
เฮ้ยชอบแอคชั่นไหมเฮ้ยชอบเฮ้ยเผื่อ
เออ ได้จัดเลย มีได้ดวลร้องเพลงบ้างไหมคะ
ครับ วังยี่ป๋อก็ได้มีโอกาสได้คุยได้เจอกับน้องครับผม
น้องเขาชื่นชอบพี่จามาก
ครับเขาเต้นเก่งมากเลยครับแบบโอ้โหมากเลย แล้วก็น้องเป็นคนน่ารักนะฮะแล้วก็ ทำให้แฟนๆนี่มีรอยยิ้มสร้างสีสันโอ้ยสร้างสีสันแน่ๆโอเคครับดี
จาคะมีโอกาสได้ร้องเพลงกับแจ็คสันหวังบ้างไหมคะ
ครับ เอาเลยเหรอ เอาเลย โอ้
เพราะว่าเสียงเราก็ไม่ธรรมดา
เหรอ ก็ต้องรอดูนะครับต้องรอดูนะฮะ อันไหนที่มันที่จะเป็นเวที่สามารถที่จะมาร่วมงานกันได้ครับผม
เต้นได้ไหมคะพี่จาเต้นได้ไหม
ก็ยินดี ฮะ
เขาสอนไหมเขาสอน step dance ให้ทุกตาไหม
โอ้ ผมไม่กล้าไปขยับเลยครับเพราะว่าทุกอนู
เออ
ทุกอนูฮะทุกอนู
เราอาจจะจากการบู๊มาเต้นก็ได้
สุดยอด ได้ครับมันสามารถไปได้หมดเลยมันสามารถก็ที่จริงแล้วท่านี้พวกนี้ก็เป็น
เออ
ได้เป็นนะ เออมันมีก็
ครั้งหน้าต้องจัดละ
ได้เห็นพี่จา
เออ
ครั้งหน้าต้องจัดละ
ในมุมนี้ละ
ฮะ
ถ้าไปแบนมาละ
เอาโอเคมันจะเยอะไปแล้วนะเนี่ย
โอเคค่ะ
Expendable เดี๋ยวเดี๋ยว Expendable มัน
โอเค
โอเคฝาก
ไอ้ใส่ใส่ใส่
อ่ะ
โอเคครับผมก็ ฝากผลงานภาพยนตร์นะครับ The Expendable นะครับโคตรคนทีมมหากาฬนะครับ เข้าฉายแล้วนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องแฟนๆ คนไทยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคนไทยคนหนึ่งได้ไปร่วมงานกับหนังระดับฮอลลีวูดนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ส่วนนี้